ถ้าไม่มี 19 กันยาสังคมไทยจะไม่มีรูปร่างหน้าตาแบบปัจจุบันนี้
ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็น ต้องยึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ถ้าไม่มี 19 กันยาสังคมไทยจะไม่มีรูปร่างหน้าตาแบบปัจจุบันนี้ แล้วก็มีทั้งจุดที่ผกผัน แล้วก็จุดที่เป็นไฟบังคับที่ต้องเกิดขึ้นด้วย อันนี้ก็หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ที่ทำให้เกิดสถานการณ์ใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม นั่นก็คือว่าเกิดการรัฐประหารการเมืองเป็นเผด็จการทำให้มีการปราบปรามประชาชนที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหาร คนก็เลยออกมาตั้งคำถาม แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง ซึ่งเราไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาก่อน มันจึงเกิดปรากฏการณ์ของคำว่าตาสว่างเกิดขึ้น หลังจากมีกระบวนการเสื้อแดงต่อสู้เรียกร้องให้คุณทักษิณกลับบ้าน หรือคืนความยุติธรรมให้คุณทักษิณกับเรียกร้องให้เกิดการเลือกตั้งให้เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับที่เป็นจุดกำเนิดของนักโทษการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการนำมาตรา 112 มาใช้เล่นงานผู้ที่ต่อต้านการรัฐประหารต่อต้านเผด็จการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้น คนที่โดนกล่าวหา 112 เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะบุคคลที่ต่อต้านระดับที่มีชื่อเสียงนะกลายเป็นชาวบ้านคนธรรมดาทุกสาขาอาชีพเนี่ยโดนดำเนินคดี ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีจำนวนมากของคนที่เป็นนักโทษการเมืองนะตามมาตรา 112 เกิดขึ้นนะก่อนหน้านั้นเราแทบจะไม่ได้ยินเลย น้อยมากเลยนะเป็นระลอกใหม่เลยที่เห็นนักโทษการเมืองจำนวนมากจริงๆนะที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดกระบวนการของคนเสื้อแดงขึ้นมาตั้งแต่ปี 53 ก็เริ่มทยอยเข้ามากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมากที่สุดก็น่าจะเป็นหลังรัฐประหาร 2557 แต่ก็ ทยอยเข้ามาระลอกแรกเนี่ยก็มีปริมาณเป็นร้อยคนแล้ว แล้วก็ยังไม่รวมคดีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินอะไรเงี้ย คนที่โดน 112 รุ่นที่ผมเข้าไปก็มีหลายคนได้รับการปฏิบัติแตกต่างกัน ของผมนี่พิเศษตรงที่ว่ามันเป็นข่าวดังถ้าเกิดไม่เป็นข่าวนี่ยุ่งเหมือนกันนะชีวิตในเรือนจำแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยการไร้ซึ่งอิสรภาพในเรือนจำมันเป็นสภาวะที่รุนแรงทางจิตใจอยู่แล้ว แล้วก็มีแรงกดดันของจิตใจสูงมาก แล้วก็การดำรงอยู่ทางกายภาพก็แย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้น เขามองคดีแบบนี้เหมือนกับอาชญากรรมแย่กว่าพวกฆ่าคนตาย ทั้งนั้นที่โทษต่ำกว่านะ ยังไม่สิ้นหวังแล้วก็รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว แล้วก็คืออย่าเพิ่งตายไม่เป็นไรเราต้องออกไปขอบคุณพวกเขามันทำให้เกิดความรักความเอื้ออาทรคนที่ติดคุกเนี่ยคือ พูดง่ายๆคุณถูกตัดขาดจากสังคมใช่ไหมคุณไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมกับครอบครัวเพื่อนฝูงการทำงานชีวิตทางสังคมมันแตกต่างคุณไม่ได้แบบสังคมเพราะฉะนั้นการที่มีข้อความมีจดหมายมีความห่วงใย ตรงนี้มันทำให้คุณมีชีวิตที่มีความหวังและก็เป็นชีวิตนักโทษที่ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่คือนักโทษที่ไม่มีความหวังคือสิ้นหวัง เขาเลือกที่จะแขวนคอตายเลือกที่จะกินยาพิษนั้นการสื่อสารหรือการมีกำลังใจเนี่ยมันทำให้เขารู้ ต้องมีชีวิตให้ได้ ต้องผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ ยังมี เพื่อนมีคนที่เข้าใจเรา มีคนที่ ต่อสู้กับเราอยู่